ทำไมเราต้องใช้ Skin วันโอโฟร์สีทอง และก็สีชมพูคู่กัน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ความพิเศษของตัว Skin วันโอโฟแอมพูสีทองตัวนี้นะคะ เขามีสารสกัดจากใบบัวบกมาดากัสการ์นะคะ ซึ่งให้ความเข้มข้นสูงถึง เจ็ด เท่านะคะตอบโจทย์กับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายนะคะ คนที่เป็นผดนะคะ เป็นผดเป็นผื่นแล้วตัวนี้นะคะก็จะเข้าไปเสริมสร้างประกันผิวของเรานะคะ ใต้ผิวหนังให้มันดียิ่งขึ้นให้มันแข็งแรงนะคะ ยิ่งใช้คู่กับตัวแอมพูสีชมพูนะคะ ก็จะยิ่งเห็นผลลัพธ์ได้เลยว่าสิวของเรานะคะ ดีขึ้นมากๆค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวแอมพูสีชมพูเนี่ยค่ะ ตัวนี้เขาก็จะเด่นเรื่องการเอ่อทำให้รูขุมขนของเรานะคะ เล็กลงค่ะ กระชับรูขุมขน และก็ลดความมันส่วนเกินบนใบหน้านะคะ ซึ่งเมื่อรูขุมขนเราเล็กลงนะคะ แล้วก็ความมันส่วนเกินบนใบหน้าของเรามันน้อยลงนะคะ ก็ทำให้สิวต่างๆค่ะเกิดขึ้นได้ยากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเขานะคะยังทำให้ผิวของเราอิ่มฟูด้วยนะคะ แล้วก็อิ่มน้ำ วิธีการใช้ก็คือใช้ตัวแอมพูสีทองก่อนนะคะตบด้วยตัวแอมพูสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดู texture ใกล้ๆนะคะของ สอง ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยตัวแอมพูสีทองนะคะ เนื้อของเขานะคะก็จะมีความเหลวๆนะคะ เลยเหมาะกับการที่จะเป็น first step นะคะบนผิวนะคะของเราได้เลยนะคะ เนื้อของเขานะคะก็จะใสๆแบบนี้ ซึ่งเวลาเราเอามาทาบนผิวหน้านะคะ เขาก็จะมีความซึมเข้าผิวหน้าของเราไปเลยนะคะ ตัวแอมพูสีชมพูนะคะก็จะมีเนื้อที่เข้มข้นมากกว่านะคะ เลยเหมาะกับการที่ใช้เป็น step ที่สองนะคะ วิธีการใช้ก็เหมือนกันค่ะ drop ลงไปที่ผิวหน้านะคะ เห็นไหมคะเนี่ยเขาจะมีความเข้มข้นมากกว่านะคะ แต่ว่าไม่เหนอะหนะผิวเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งความมันไว้บนใบหน้านะคะสำหรับคนที่มีรูขุมขนไม่กระชับนะคะ หรือว่าต้องการทำให้ผิวแข็งแรงต้องสองตัวนี้เลย